ญาติโยมทุกท่านที่ชมรายการอาตมาภาพพระครูกิติวิริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอบางใหญ่เจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรม ตอนนี้ทางวัดราชประคองธรรมเนี่ย รับสงเคราะห์ศพไร้ญาติและศพ ไม่มีทรัพย์ และตอนอาจารย์ทำมา6 ปีแล้ว และตอนนี้มาถึงระบบ ที่ว่าทุกคนประสบภัย ครั้งร้ายแรงคือโควิดมา อาจารย์ก็ทำการเผาให้ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย อาจารย์ก็ทำมาเนี่ยตั้งแต่ วันที่ 4 พฤษภาคมมาจนถึงวันนี้ ที่วัดเราเองเนี่ยเผามาแล้ว102 ศพ จนถึงวันนี้ แต่ว่าตอนนี้ประสบก็คือ เรื่องของเตาเผา ตอนนี้สั่งเตาเผาสำรองมาอีก1 เตา เพราะว่า เราไม่พอใช้ เพราะว่าเตาของเราเนี่ยตอนนี้ย่ำแย่มากเผามา2 เดือนเต็มๆมาเนี่ย ย่ำแย่มากเลย100 ฝาศพเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ ของเรามีปัญหาตรงนี้อยู่ แล้วก็เรื่องน้ำมันเผาศพ ตอนของเราต้องการใช้มากเพราะว่าศพหนึ่งเนี่ยใช้ถึง 70-80 ลิตรด้วยกัน ใช้น้ำมันดีเซลนี่แหละ B7 นะโยมท่านใดอยากจะมาทำบุญน้ำมันก็ซื้อมาได้โยม นะซื้อมาเองก็ได้หรือมาให้ทางวัดซื้อก็ได้นะโยมนะเจริญพร
ค่ะ
ศพมาที่วัดอาจารย์เนี่ยมาที่มูลนิธิสยามนนท์และที่วัดลาดประคองธรรมเนี่ยเมื่อวานนี้มาถึง10 ศพด้วยกัน
ค่ะ
ที่วัดอาจารย์เผาได้แค่3 ศพ
ค่ะ
ไปวัดเสาธงหิน3 ศพ
ค่ะ
ไปวัด บางม่วง2 ศพ
ค่ะ
แล้วก็ไปวัดบางเลนเจริญกับวัดสแกอีกวัดละ1 ศพด้วยกัน
ค่ะ
นะเพราะวัดลาดประคองธรรมเป็นศูนย์กลาง เผาศพ ทั้งหมดเลยแล้วก็จะกระจายไปให้แต่ละวัด
ค่ะ
แล้วแต่ละวัดตอนนี้ก็ย่ำแย่ อย่างกรณีวัดเสาธงหิน เตาก็ย่ำแย่แล้ว
ค่ะ
วัดบางเลนเจริญแล้วก็วัดสแก
ค่ะ
แต่วัดบางม่วงทำใหม่แล้วตอนนี้ก็ต้องพึ่งวัดบางม่วง
ค่ะ
แต่วัดลาดก็ทำเตาสำรองมาแล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้าวัดลาดทำเตาสำรองเสร็จแล้ว แล้วก็ทำเตาใหม่อีก2 ลูกเนี่ย วัดเราจะมีเตาถึง3 ลูกต่อไปนี้อาจารย์ก็จะเตรียมพร้อม ช่วยญาติโยมทุกคนเลย ที่ว่า มีความทุกข์มา อาจารย์ก็จะส่งเคราะห์ให้ทุกคนแล้วไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย
อืม
เพราะอาจารย์มีญาติโยมทุกคนช่วยกันสนับสนุนเรื่องน้ำมันเรื่องโลงศพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่เก็บค่าใช้จ่ายกับ
ค่ะ
ญาติโยมที่มีทุกข์นำญาติมาเผาที่วัดอาจารย์ขาดแคลนคือขาดแคลนศพคนอ้วนโยม
อืม
เราส่วนมากเนี่ยจะได้ลง เบอร์20มาส่วนมากเลยคือลงคนปกติแต่ลงคนอ้วนน้อย
ค่ะ อืม
นะต่อลงคนอ้วนนะแต่ว่าอาจารย์ก็ซื้อเองเนี่ยลงคนอ้วนเนี่ย 1,900 บาท
ค่ะ
ถ้าลงปกติ 1,700 บาทแต่โลงของอาจารย์เนี่ยถ้าใครจะมาถวายอาจารย์ก็รับแต่ขออย่างเดียวให้กุนวม ให้กุนวมข้างในมาให้สวยให้งามให้น่านอนถ้ากุมาแล้วไม่กุมาเนี่ยอาจารย์จะไม่รับเลย
อืม
เราอยากได้ของดีคนตายก็อยากได้ของดีเหมือนกัน
เอาทรัพย์ตรงนี้ไปเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทางวัดเราเนี่ยรับบริจาคโยม รับบริจาคจากญาติโยมทุกท่าน
อืม ค่ะ
ใครมีตามแต่กำลังศรัทธาอาจารย์ไม่เคยว่าคนนู้น
อืม
ตามแต่กำลังศรัทธาดีฝ่า โยมทุกท่านตอนนี้ขอญาติโยมทุกท่านดูแลตัวเองแล้วอย่าประมาท เพราะว่าโรคโควิดเนี่ย เราไม่เห็นตัว
ค่ะ
ถ้าเห็นตัวนี่เรายังบอกกันได้แต่โรคนี้เราไม่เห็นตัวไม่รู้ใครเป็นบ้างเพราะฉะนั้นโยมต้องดูแลตัวเองให้ดีอย่าประมาทความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตายเจริญพร